พระรูปหล่อลอยองค์ เบตง 05 เนื้อนวะโลหะ พี่เพื่อนเอ้ยดูดิ ดูดิ บอกว่าวันนี้ได้พระดีๆมาไลฟ์ให้พี่เพื่อนได้ชมกันเนี่ย ดูนี่เนี่ย เห็นไหมฮะ โอ้โหหาที่ไหนได้แต่พระแบบนี้ ดูนี่ดิ นะ ดูนี่เนี่ย ผมบอกเลยนะฮะ นี่พาราธรรมดาผมตั้งไว้สูงนะเนี่ย แต่ก็ เราไม่ผิดคำพูดอยู่แล้วดูดิ สิ่งที่เราต้องเห็นคืออะไรการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงไงปุ๊บเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง เห็นไหมฮะ ดูหลวงปู่ที่หล่อขนาดไหนดูดิ เห็นไหมฮะพระแท้ๆเลยดูพี่เพื่อนเขาจะมีออร่าเนาะมีออร่านะเนื้อนวะเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะการเก็บเนื้อนวะก็เหมือนเราเก็บทองอะนะแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะ นวะไม่ใช่ปั๊มนะพี่เพื่อนไอ้ปั๊ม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 มันนวะปั๊มไม่ได้นวะปั๊มแตกนะฮะจำไว้เลยไอ้พวกนี้บอกเอาเนื้อนวะมาปั๊มมันไม่ได้นะฮะ เนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆสิทธิ์ปั๊มไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะหล่อเท่านั้นนะฮะ ไอ้พวกปั๊มปั๊มปั๊มเรียบร้อยคืออะไรพระโรงงานไงพี่เพื่อนนะฮะนี่เนื้อนวะนะดูไว้เนี่ย สวยๆแบบเนี้ยธรรมดาตั้งไว้สูงนะแต่วันนี้ก็คือไม่อยากผิดคำพูดไงนะได้มาถูกก็ตั้งถูกไปนะ พาราเดียวกันทั้งหมดนะดูดิ โอ้โห ดูดิพี่เพื่อนเอ้ยไม่กับเฟสนะ แล้วสภาพนี้เขาเรียกคาบหิ้งคาบหิ้ง วันนี้ได้พระดีๆสวยๆทั้งนั้นคาบหิ้งทั้งนั้นเลยเนี่ยนะดูไว้เนี่ย นวะเป็นยังไงเขายังเงางามนี่ ดูเห็นไหม รอยตะบงรอยตะไบเขาจะมีที่ไหนล่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่คมๆตึงได้ยังไงเนี่ยมีไหมมันไม่เคยมีสอนเราไหมพี่เพื่อนมันไม่เคยสอนเราเลยว่านวะโลหะเป็นยังไงนะ ที่เล่นๆกันมาแต่ก่อนเป็นยังไงทองแดงลมดำ ทองแดงลมดำเท่านั้นแล้วอะไรปั๊มนะฮะ มันไม่เคยพูดถึงนวะกันเลยนะพอต้นตำรับเขาออกมาเป็นยังไงพระเขานวะทั้งหมดนะแล้วเป็นโลหะหล่อตายแล้วไอ้พวกนั้นมันปั๊มกันมากี่ปีพี่เพื่อน30-40 ปีเป็นพระปั๊มนะฮะ นี่นะท่านใดสนใจก็ จัดไปเนาะ